หลังจากกิน มะนาวโห แล้วเผ็ด สว่าง นี่เดือดร้อนต้องหาของหวานกินอีก ข้าวเม่า อร่อย นุ่มนิ่ม พิกัด ตลาดหนองบัวเลยค่ะ เฮ็ดบ่เป็นแนวๆเนี่ย ต้องซื้ออย่างเดียว อร่อยนะ เออ นิ่ม นิ่มไม่แข็งกำลังดี อืม Very good. อันนี้มันทำจาก ข้าวเหนียวใช่ไหม This one made from sticky rice, right? ไม่รู้เรื่องเลยอ่ะ กินเป็นอย่างเดียว <laughs> ซื้อที่ตลาดแล้วก็กินเป็นอย่างเดียว ใครเลี้ยงไหวไหมใครเลี้ยงปลาไหวไหม เลี้ยงไหวเปล่า <laughs> รับคนดูแลหนึ่งคน